ลำดับที่หก พระภูริทัต คติธรรมบำเพ็ญศีลบารมี ความโลภนั้นเป็นสิ่งชั่วร้ายเช่นเดียวกับการเนรคุณ แต่ความอดทนย่อมประเสริฐยิ่งนักแล้ว ทศชาติชาดก พระเจ้าสิบชาติ ลำดับที่ห้า พระภูริทัต ตอนที่หนึ่ง พระราชาพระองค์หนึ่งพระนามว่าพรหมทัต ครองราชสมบัติอยู่ที่เมืองพาราณสี พระโอรสดำรงตำแหน่งอุปราช อยู่ต่อมาพระราชาทรงระแวงว่า พระโอรสจะคิดกบฏแย่งราชสมบัติ จึงมีโองการให้พระโอรสออกไปอยู่ให้ไกลเสียจากเมือง จนกว่าพระราชาจะสิ้นพระชนม์จึงให้กลับมารับราชสมบัติ พระโอรสก็ปฏิบัติตามบัญชาเสด็จออกบวช อยู่ที่บริเวณแม่น้ำชื่อว่ายุมนา มีนางนาคตนหนึ่งสามีตาย ต้องอยู่แต่เพียงลำพัง เกิดความว้าเหว่จนไม่อาจทนอยู่ในนาคพิภพได้ จึงขึ้นมาจากน้ำท่องเที่ยวไปตามริมฝั่ง มาจนถึงศาลาที่พักของพระราชบุตร นางนาคประสงค์จะลองใจดูว่า นักบวชผู้พำนักอยู่ในศาลานี้ จะเป็นผู้ที่บวชด้วยใจเลื่อมใสอย่างแท้จริงหรือไม่ จึงจัดประดับประดาที่นอนในศาลานั้นด้วยดอกไม้หอม และของทิพย์จากเมืองนาค ครั้งพระราชบุตรกลับมาเห็นที่นอนจัดสวยงามน่าสบาย ก็ยินดีประทับนอนด้วยความสุขสบายตลอดคืน รุ่งเช้าก็ออกจากศาลาไป นางนาคก็แอบดูพบว่าที่นอนมีรอยคนนอน จึงรู้ว่านักบวชผู้นี้มิได้บวชด้วยความศรัทธาเต็มเปี่ยม ยังคงยินดีในของสวยงาม ตามวิสัยคนมีกิเลส จึงจัดเตรียมที่นอนไว้ดังเดิมอีก วันที่สามพระราชบุตรมีความสงสัยว่าใครเป็นผู้จัดที่นอนอันสวยงามไว้ จึงไม่เสด็จออกไปป่าแต่แอบดูอยู่บริเวณศาลานั้นเอง เมื่อนางนาคเข้ามาตกแต่งที่นอน พระราชบุตรจึงไต่ถามนางว่านางเป็นใคร มาจากไหน นางนาคตอบว่านางเป็นนาค ชื่อมารวิกา นางว้าเหว่ที่สามีตาย จึงออกมาท่องเที่ยวไป พระราชบุตรมีความยินดีจึงบอกแก่นางว่า หากนางพึงพอใจจะอยู่ที่นี่ พระราชบุตรก็จะอยู่ด้วยกับนาง นางนาคมารวิกาก็ยินดี ทั้งสองจึงอยู่ด้วยกัน ฉันสามีภรรยา จนนางนาคประสูติโอรสองค์หนึ่งชื่อว่า สาครพรหมทัต ต่อมาก็ประสูติพระธิดาชื่อว่าสมุทชา ครั้งเมื่อพระเจ้าพรหมทัตสวรรคต บรรดาเสนาอำมาตย์ทั้งหลายไม่มีผู้ใดทราบว่าพระราชบุตรประทับอยู่ณที่ใด บังเอิญพรานป่าผู้หนึ่งเข้ามาแจ้งข่าวว่าตนได้เคยเที่ยวไปแถบแม่น้ำยมุนาและได้พบพระราชบุตรประทับอยู่ริมบริเวณนั้น อำมาตย์จึงได้จัดกระบวนไปเชิญเสด็จพระราชบุตรกลับมาครองเมือง พระราชบุตรทรงถามนางนาคมารวิกาว่าจะไปอยู่เมืองพาราณสีด้วยกันหรือไม่ นางนาคทูลว่าวิสัยนาคนั้นโกรธง่ายและมีฤทธิ์ร้าย หากหม่อมฉันเข้าไปอยู่ในวัง แล้วมีผู้ใดทำให้โกรธ เพียงหม่อมฉันถลึงตามอง ผู้นั้นก็จะมอดไหม้ไป พระองค์พาโอรสธิดากลับไปเถิด ส่วนหม่อมฉันขอทูลลากลับไปอยู่เมืองนาคตามเดิม พระราชบุตรจึงพาโอรสธิดากลับไปพาราณสี อภิเษกเป็นพระราชา อยู่มาวันหนึ่งขณะที่โอรสธิดาเล่นน้ำอยู่ในสระ เกิดตกใจกลัวเต่าตัวหนึ่ง พระบิดาจึงให้คนจับเต่านั้น ไปทิ้งที่วังน้ำวน ในแม่น้ำยมุนา เต่าจมลงไปถึงเมืองนาค เมื่อถูกพวกนาคจับไว้เต่าก็ออกอุบายบอกแก่นาคว่า เราเป็นทูตของพระราชาพาราณสี พระองค์ให้เรามาเฝ้าท้าวทัตตรส พระราชทานพระธิดาให้เป็นพระชายาของท้าวทัตตรส เมืองพาราณสีกับนาคพิภพจะได้เป็นไมตรีกัน ท้าวทัตตรสทรงทราบก็ยินดีสั่งให้นาคสี่ตน เป็นทูตนำบรรณาการไปถวายพระราชาพาราณสี และขอรับตัวพระธิดามาเมืองนาค พระราชาทรงแปลกพระทัยจึงตรัสกับนาคว่า มนุษย์กับนาคนั้นต่างเผ่าพันธุ์กัน จะแต่งงานกันนั้นย่อมเป็นไปไม่ได้ เหล่านาคได้ฟังดังนั้นจึงกลับไปกราบทูลท้าวทัตตรสว่า พระราชาพาราณสีทรงดูหมิ่น ว่านาคเป็นเผ่าพันธุ์งู ไม่คู่ควรกับพระธิดา ท้าวทัตตรสทรงพิโรธ ตรัสสั่งให้ฝูงนาคขึ้นไปเมืองมนุษย์ ไปเที่ยวแผ่พังพานแสดงอิทธิฤทธิอำนาจ ตามที่ต่างๆ แต่มิให้ทำอันตรายชาวเมือง ชาวเมืองพากันเกรงกลัวนาคจนไม่เป็นอันทำมาหากิน ในที่สุดพระราชาก็จำพระทัยส่งนางสมุชชาให้ไปเป็นชายาท้าวทัตตรส นางสมุชชาไปอยู่เมืองนาค โดยไม่รู้ว่าเป็นเมืองนาค เพราะท้าวทัตตรสให้เหล่าบริวารแปลงกายเป็นมนุษย์ทั้งหมด นางอยู่นาคพิภพด้วยความสุขสบาย จนมีโอรสสี่องค์ชื่อว่าสุทัศนะ ทัตตะ สุโภคะ และอริฏฐะ อยู่มาวันหนึ่งอริฏฐะได้ฟังเพื่อนเล่นบอกว่า พระมารดาของตนไม่ใช่นาค จึงทดลองดูโดยเนรมิตกายกลับเป็นงู ขณะที่กำลังกินนมแม่อยู่ นางสมุชชาเห็นลูกกลายเป็นงูก็ตกพระทัย ปัดอริฏฐะตกจากตัก เล็บของนางไปข่วนเอาในตาอริฏฐะบอดไปข้างหนึ่ง นับแต่นั้นมานางจึงรู้ว่าได้ลงมาอยู่เมืองนาค ครั้งเมื่อพระโอรสทั้งสี่เติบโตขึ้น ท้าวทัตตรสก็ทรงแบ่งสมบัติให้ครอบครองคนละเขต ทัตตะผู้เป็นโอรสองค์ที่สองนั้น มาเฝ้าพระบิดามารดาอยู่เป็นประจำ ทัตตะเป็นผู้มีปัญญาเฉลียวฉลาด ได้ช่วยพระบิดาแก้ไขปัญหาต่างๆอยู่เป็นนิจ แม้ปัญหาที่เกิดขึ้นกับเทวดา ทัตตะก็แก้ไขได้ จึงได้รับการยกย่องสรรเสริญว่า เป็นผู้ปรีชาสามารถ ได้รับขนานนามนามว่าภูริทัต คือ ทัตตะผู้เรืองปัญญา ภูริทัตได้เคยไปเห็นเทวโลกว่าเป็นที่น่ารื่นรมย์ ตั้งใจว่าจะรักษาอุโบสถศีล เพื่อจะได้ไปเกิดในเทวโลก จึงทูลขออนุญาตพระบิดา ได้รับอนุญาตแต่ท้าวทัตตรสสั่งว่ามิให้ออกไป รักษาอุโบสถนอกเขตเมืองนาค เพราะอาจเป็นอันตราย ครั้งเมื่อรักษาศีลอยู่ในเมืองนาค ภูริทัตรำคาญพวกฝูงนาคบริวาร ได้ห้อมล้อมปฏิบัติเฉพาะในตอนเช้าเท่านั้น ตั้งแต่นั้นมาภูริทัตก็ขึ้นไปรักษาอุโบสถศีลอยู่ที่จอมปลวก ใกล้ต้นไทรริมแม่น้ำยมุนา ภูริทัตตั้งจิตอธิษฐานว่า แม้นผู้ใดจะต้องการหนังเอ็นกระดูก เลือดเนื้อของตน ก็จะยอมบริจาคให้ ขอเพียงให้ได้รักษาศีลให้บริสุทธิ์ ครั้งนั้นมีนายพรานชื่อเนสาท ออกเที่ยวล่าสัตว์ เผอิญได้พบภูริทัตเข้า สอบถามรู้ว่าเป็นโอรสของราชาแห่งเมืองนาค ภูริทัตเห็นว่าเนสาทเป็นพราหมณ์มีใจบาป หยาบช้าอาจเป็นอันตรายแก่ตน จึงบอกแก่นายพรานเนสาทว่า เราจะพาท่านกับลูกชายไปอยู่เมืองนาคของเรา ท่านทั้งสองจะมีความสุขสบายในเมืองนาคนั้น พรานเนสาทลงไปอยู่เมืองนาคได้ไม่นาน เกิดความคิดถึงเมืองมนุษย์ จึงปรารภกับภูริทัตว่า ข้าพเจ้าอยากจะกลับไปเยี่ยมญาติพี่น้องแล้ว จะออกบวชรักษาศีลอย่างท่านบ้าง ภูริทัตรู้ด้วยปัญญาว่าพรานนี้เป็นอันตรายแก่ตน แต่ก็ไม่ทราบจะทำอย่างไรดี จึงต้องพาพรานกลับไปเมืองมนุษย์ พรานพ่อลูกก็ออกล่าสัตว์ต่อไปตามเดิม มีพญาครุฑตนหนึ่งอาศัยอยู่บนต้นงิ้วทางมหาสมุทรด้านใต้ วันหนึ่งขนาดออกไปจับนากมากิน นากเอาหางพันกิ่งไทรที่อยู่ท้ายศาลาพระฤาษี จนต้นไทรถอนรากติดมาด้วย ครั้นครุฑฉีกท้องนากกิน มันเหลวแล้วทิ้งร่างนากลงไป จึงเห็นว่ามีต้นไทรติดมาด้วย ครุฑรู้สึกว่าได้ทำผิด คือถอนเอาต้นไทรที่พระฤาษีเคยอาศัยร่มเงา จึงแปลงกายเป็นหนุ่มน้อยไปถามพระฤาษีว่า เมื่อต้นไทรถูกถอน เช่นนี้กรรมจะตกอยู่กับใคร พระฤาษีตอบว่า ทั้งครุฑและนากต่างก็ไม่มีเจตนาจะถอนต้นไทรนั้น กรรมจึงไม่มีแก่ผู้ใดทั้งสิ้น